สวัสดีครับ <laughs> มาเจอกันกับรายการชาร์จชิมชิลกับอาร์โตอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่เลย Chocolate Factory เขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า เรามาทำไมกันที่นี่นะครับ นี่เลยครับ เห็นแล้วแล้ว บรรยากาศสวยงามนะครับ ช่วงนี้อากาศค่อนข้างเย็นเนาะ ถึงมีแดดแต่ก็ลมเย็นๆเลยนะครับ ที่นี่มี นี่เลยครับ มีจุดชาร์จให้ด้วย มีจุดบริการชาร์จฟรีเลยเนาะ แต่ว่ามีข้อแม้ว่าต้องเอาสายมาเองนะครับ สาย Type ทู นะครับ เราก็ชาร์จได้เลยแบบนี้ สบายเลย คราวนี้เราก็เที่ยวเขาใหญ่นั่งทานกาแฟรอชิลๆได้เลยนะครับ ที่เนี่ยเป็นหัว Type ทู แบบ เอ ซี นะครับ ก็มาดูกันว่าเขาให้ ไฟกับเราเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณ เฮ้ย มาดูกันครับ เอ ซี ที่นี่นะครับเขาให้ไฟเราถึง สิบเอ็ด กิโลวัตต์เลยเนาะ ก็ตอนนี้มี หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จิ้มไว้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ดูกันว่า ทานกาแฟเสร็จเราจะได้ไฟเท่าไหร่กันนะครับ อ่ะโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับครูหมอก
เราอยู่ที่ร้าน Chocolate Factory ค่ะ
โอ้โห พูดจาก Factory นะครับลูก โอเค เป็นยังไงบ้างอะไรอร่อย
Factory เอ่อ มีหลายอย่างเลยครับ ตั้งแต่ แบบช็อกโกแลตแฟก อันนี้ก็อร่อยนะ
เป็น lollipop ใช่ไหมตะกี้หนูกินอะไรไปลูก
ใช่ค่ะ หนู
ฟอดเค้กช็อกโกแลตป่ะ
ใช่ค่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
ชอบไหมแล้วอันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นน้ำช็อกโกแลตครับ
อ๋อ อันนี้เป็นน้ำช็อกโกแลตเหรอลูก โอเค โอเค ต้องพูดใส่ไมค์นะ เดี๋ยวไม่ได้ยิน
โอเคครับ
<laughs> ให้คะแนนเท่าไหร่ จากเต็มห้าให้ที่นี่กี่คะแนน
เต็มห้าให้ที่นี่สามค่ะ
ให้สามเองเหรอ โอ้ยแสดงว่าไม่ได้ชอบมากอะเด็
หนูไม่ค่อยได้ชอบเพราะว่าน้ำช็อกโกแลตไม่ค่อยอร่อย
อ๋อ ไม่ชอบน้ำช็อกโกแลตแต่ชอบเค้กช็อกโกแลต
ทุกอย่างอร่อยยกเว้นอันนี้ค่ะ
งั้นให้สักสี่นะ
ได้ครับ แล้วก็ตรงนั้นมีปลาน้อยด้วยค่ะ
โอ้โห บรรยากาศที่นี่ดีไหม
ดีค่ะ
ร้านสวยเนาะป๊าป๊าว่าคิดว่าให้สักสี่กำลังดี
ใช่ค่ะ
โอเค ที่นี่โอเคไหมผ่านไหม
ผ่าน
ผ่านโอเคครับ ใครใครมาเขาใหญ่นะครับ ก็เส้นธนรัตน์ก็ไม่รู้จะ ไปชาร์จไฟที่ไหน ก็มาชาร์จไฟที่นี่ครับ ชาร์จฟรีด้วย สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูที่รถกันว่าได้ไฟเท่าไหร่กันนะครับ แต่ว่าโดยรวมที่นี่ก็อากาศดี วันธรรมดาคนไม่เยอะเนาะ โอเค บ๊ายบาย